เสานี้คือเสาที่ฝังไว้เมื่อวันที่ผู้ใหญ่และผู้ช่วยมานะครับ มาดูเป็นพยานนะครับ วันนี้ผมเอาเชือกนะครับ สีแดงมามัดจากเสานี้ไปหาเสาต้นขี้กานะครับ ที่มีต้นขี้กาอยู่ตรงโน้นนะครับ แล้วก็ฝังเสาเพิ่มตรงกลางอีกสองเสานะครับ เดี๋ยวจะเดินให้ดูนะครับ จากเสาต้นนี้นะครับ ขึงเชือกไป นี่ครับ เสานี้ฝังเพิ่มครับ เนื่องจากว่ามีการปลูกต้นไม้รุกล้ำเข้ามานะครับ อันนี้เป็นงานะครับ แล้วก็มีต้นกล้วยล้ำเข้ามานะครับ ผมเลยเอาเชือกนี้มาขึงแล้วก็มัดหลักไว้อีกนะครับ ตรงกลางสองเสานะครับ คือเสานี้ด้วยนะครับ เนื่องจากมีการปลูกต้นกล้วยเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็มีการหยอดมะขามนะครับ หยอดต้นมะขามไว้เป็นแนวนะครับ เนี่ยครับ ยาวเลยนะครับ ในเขตเข้ามาอีกนะครับ ผมก็เลยเอาเสานี่มาฝังใหม่นะครับ นี่คือแนวเชือกนะครับ นี่คือต้นมะขาม เป็นแนวเลยนะครับ นี่ครับ เสาต้นขี้กาครับ นี่ครับ คือเชือกไว้ เสานี้คือเสาที่ทำไว้เมื่อตอนที่ผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมานะครับ เป็นพยานนะครับ วันนี้ผมเอาเชือกมานะครับ ดึงจากเสานี้ไปหาเสานู้นนะครับ ที่มีต้นขี้กาอยู่นะครับ แล้วก็ได้ฝังเสาเพิ่มอีกสองเสาตรงกลางนะครับ ฝังเสาเพิ่มตรงกลาง ใช้เชือกมัดจากต้นขี้กาเสานี้ ฝังเพิ่ม เสานี้ฝังเพิ่ม เสานี้ก็ฝังเพิ่มสองเสานะครับ ใช้เชือกเรียงจากเสาโน้นที่เคยทำไว้ก่อน